นี่ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมความสวยงามของน้ำตกบัวตองครับ และก็น้ำพุเจ็ดสีครับ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ เราไปดูความสวยงามของน้ำพุเจ็ดสีก่อนนะครับ ก็จะมาทางนี้ครับ ไปตามป้ายเลยครับ นี่ครับน้ำพุเจ็ดสีไปทางนี้ครับ ไปชมน้ำพุเจ็ดสีกันเลยครับ ไปตามทางเดินครับ คนเยอะนะครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็จะไปเจอทางแยกตรงนี้ครับ ก็ไปตามลูกศรครับ ไปน้ำพุเจ็ดสีก็ตรงไป ไปตามทางเรื่อยๆแล้วครับ แล้วก็มีป้ายบอกตลอดครับ ระยะทางไม่ไกลครับ จากจุดที่จอดรถครับ เราก็เดินทางมาถึงที่น้ำพุเจ็ดสีแล้วครับ มาถึงแล้วครับ ก่อนอื่นก็ไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางกันครับ เพื่อเป็นการเคารพนบน้อมครับ นี่ครับ บางก็ยืนถ่ายรูปตรงนี้ครับ น้ำพุเจ็ดสีครับ ถึงแล้วครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
ดู อ่านไม่กันแข็ง
นี่แหละครับ น้ำพุเจ็ดสีครับ ล้างหน้าลูบหัวครับ